น้อมรำลึก ถึงพี่เน อัศนัยไกรบุตร หนึ่งบุรุษ ยอดพระเอก อันกล่าว ขาน ฝากผลงาน ลือชื่อ สร้างตำนาน สู่พระเอก100 ล้าน ภาพยนตร์ ไทย มาวันนี้ พี่จากไป ใจทวิน คิดถึงเสียงเคยได้ยิน ทักถามไทย ของเทวา อารักษ์ ทั่วแดนไกล พาดวงจิต จุติใน แทน พิมาน แม้วันนี้ ตัวจากไป ชื่อยังอยู่ น้อมรำลึก เชิดชู สู่ลูก หลาน อันบุคคล เป็นที่รัก เป็นตำนาน คือพระเอก ตลอดกาล ตลอด ไป